สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นยาสมุนไพรและเป็นผักด้วยนะครับ พืชชนิดนี้ อยู่ตามไร่ตามนา บางพื้นที่จะเยอะมากนะครับ ไปดูกันครับว่าพืชชนิดนี้คืออะไรนะครับ เป็นสมุนไพรทางยา และสมุนไพรทางยามีคุณประโยชน์สูงมากนะครับสำหรับผักอันนี้นะครับ ไปดูกันครับว่าผักอันนี้มีสรรพคุณทางยาสูงอย่างไรครับ ไปดูกันครับ
นี่ครับมาดูครับนี่คือผักกระแยงนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกผักลืมผัวนะครับอันนี้ นี่ครับ อย่าลืมนะครับภาษากลางนะครับเรียกผักลืมผัวนะครับ ลักษณะต้นนะครับเอาลักษณะต้นก่อนนะครับ จะเป็น ลำต้นขึ้นมานะครับมีขนนะครับ มีขนแล้วมีข้อลำต้นสีเขียวนะครับ ใบจะออก อ่า ใบเดียวนะครับ ออกจากข้อลำต้นมีใบเดียวแล้วก็ใบเล็กนะครับ นี่ครับมีใบเดียวแล้วก็ใบเล็กนะครับ ตอนใบเล็กตรงนี้นะคือก้านครับ จะแตกก้านใหม่ขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นแตกกิ่งก้านสาขาออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะใบสะแยงเนาะ นี่ครับเป็นข้อเป็นข้ออย่างนี้นะครับลำต้นนะครับ มาดูใบนะครับ ใบจะมีลักษณะไหนครับใบจะมีนี่ครับทรงใบพายเรือนะครับจะมีตำหนิของเขาคือจะมีเป็นหยักๆอยู่รอบรอบใบนะครับ เหมือนฟันเลื่อยนะครับนี่ครับ จะเป็นหยักๆอยู่รอบใบเหมือนฟันเลื่อยนะครับอันนี้ให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าผักลืมผัวหรือผักสะแยงนะครับ นี่ครับ นี่ดูกันชัดนะครับ สะแยง นี่ครับ นี่ครับ มาดูยอดของเขานะครับ ยอดของเขาจะแตกยอดออก นี่ครับมาดู จะแตกยอดออกอย่างนี้นะครับนี่ครับจะเป็นจูบ กีบเหมือนดอกกุหลาบนะครับคล้ายๆกันนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับใบเขาจะเป็นใบแหลมๆนะครับนิดนึงนะครับเหมือนใบพายเรือนะครับแต่ จะเป็น มีเหมือนฟันเลื่อยนะครับตรงนี้แล้วลำต้นจะมีขนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญคืออะไรครับกลิ่นครับ ผักสะแยงจะมีกลิ่นหอมนะครับ อืมหอมครับนี่ครับ ผักสะแยงนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับ เมนูอาหารภาคอีสานนะครับ เอาไป ทำอาหารได้อะไรบ้างหนึ่งครับ เอาไปใส่ แกงหอยนะครับ แกงหอยจูบนะครับย้ำนะครับคนอีสานจะนิยมเอาไปใส่แกงหอยจูบนะครับหอมนะครับใส่หมกครับห่อหมกทุกอย่างหมกอะไรนะหมกหนูอะไรประมาณนี้นะครับ หมกปลาอะไรประมาณนี้นะครับได้หมดนะครับใส่นะครับผักกระแยง หรือผักลืมผัวครับภาษาไทย จะมีรสนิยมหอมนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านได้ดีเลยนะครับ ครับไปดูสรรพคุณของผักสะแงงกันครับ หรือผักลืมผัวนะครับ ว่าสรรพคุณของเขามีอะไรบ้างนะครับ
ผักขะแยงนะครับสำหรับสรรพคุณของเขานะครับ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ผักขะแยงหรือผักขะแยง หรือผักลืมผัวนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ ช่วยต้านเชื้อไวรัสได้นะครับ และแบคทีเรีย และต้านการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ อันนี้ข้อดีของเขาครับ ข้อสองนะครับ สำหรับผักขะแยงสามารถต้านโรคมะเร็งได้นะครับ นอกจากผักขะแยงจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแล้ว การศึกษาทาง เภสัชนะครับ ยังพบว่าน้ำมัน หอมระเหยในผักขะแยงมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับ และเซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็งเต้านมนะครับ และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งครับ ระงับประสาทลดอาการอักเสบและขยายหลอดเลือดได้ดีนะครับ การศึกษาวิจัยว่าพบว่าผักขะแยงมีฤทธิ์ระงับประสาทและกระตุ้นระบบประสาทขยายหลอดเลือดและลดการอักเสบได้ดีนะครับ และตำราพื้นบ้านนะครับ ช่วยขับลมแก้ไข้ช่วยเจริญอาหารแก้คันและหมอยาพื้นบ้านแนะนำให้กินผักขะแยงเพื่อป้องกัน เส้นเลือดตีบตัน และไข้ร้อนในได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ประโยชน์ของต้นผักสะแยงมีเยอะมากนะครับ ของหรือผักลืมผัวนะครับ เป็นประโยชน์มากนะครับ สำหรับใครที่ อยากได้เป็นยาแผนโบราณก็ สามารถเอายาผักขะแยงไปผสมกับยาอื่น เพื่อทำเป็นตำรับยาได้นะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้พี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ